มีแต่คนอยากยิ่งใหญ่ในอำนาจ เด่นผงาดขาดน้ำใจหมายล้างผลาญ เพื่อกำจัดอัดกระทืบสืบสันดาน อันธพาลนั้นเรียกพ่อส่อบรรลัย ขอเพียงได้ในตำแหน่งแซงขึ้นหน้า คว้าศาสตราอาวุธเชือดเลือดเป็นสาย หวังยึดครองจองตำแหน่งแย่งชิงชัย หน้าอับอายขายขี้หน้าโลกาชน โอ้ตันเอ๋ยตัณหาพาเสื่อมสี บ้าสิ้นดีนี่มนุษย์สุดฉงน ยอมทำได้ทุกอย่างเส้นทางโจร เพื่อให้ตนยิ่งใหญ่กว่าใครกัน สารพัดสารพันนั้นเป็นเหตุ เกิดอาเพศเจตจำนงหลงเพ้อฝัน ทั้งอำนาจทาสแห่งเงินสรรเสริญกัน ที่ผลักดันการทำผิดอนิจจา